ได้ถูกจดไว้ในทะเบียนประจำชีพที่แผ่นดินของพระเจ้าแล้วนะครับ
ครั้นเมื่อเป่าแตรของพระเจ้า เวลาของโลกก็ถึงที่สุด และพระเยซูรับเราไปสวรรค์ สานุศิษย์ผู้รอดชีวิตในโลกเมื่อจะทรงรับเป็นบุตร อันเรียกชื่อเบื้องบน ชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น ครั้นเรียกชื่อที่เมืองเกษมสุข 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 ครั้นเรียกชื่อเบื้องบน ชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น เวลานั้นศิษย์ของพระองค์ผู้ตายไปแล้วจะคืนชีวิต และจะเข้าในรัศมีบนเมืองสวรรค์
คนเหล่านั้นที่ทรงเลือกสรรในเมืองสวรรค์จะมีราศี ครั้นตรวจชื่อเบื้องบน ชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น ครั้นเรียกชื่อที่เมืองเกษมสุข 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 ครั้นเรียกชื่อเบื้องบน ชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น
ให้เราเร่งตามของพระเยซูตั้งแต่เวลาเช้าจนค่ำ
และกล่าวถึงความรักพระองค์จนสิ้นชีวัน เมื่อสำเร็จงานของพระคริสต์ในโลกทั้งสิ่งที่เราควรทำ ครั้นตรวจชื่อเบื้องบน ชื่อข้าก็อยู่ที่นั่น ครั้นเรียกชื่อที่เมืองเกษมสุข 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 ครั้นเรียกชื่อเบื้องบน ชื่อข้าก็อ อยู่ที่นั่น
เราอยู่ในโลกนี้ เราก็ยังต้องมีชื่อในทะเบียนบ้าน ถ้าบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักเจ้าของบ้าน เราก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ แต่คนที่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ก็คือทุกคนที่มีชื่อในทะเบียนบ้าน แผ่นดินสวรรค์ก็เหมือนกัน ใครจะไปได้นะ ถ้าไปแล้วไม่มีชื่อบุกรุกสวรรค์ นะครับ ดังนั้นทุกคนต้องมีชื่อในทะเบียนแผ่นดินของพระเจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ 103 ข้อ 13 ถึง 17 ได้บอกว่า บิดาสงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ทรงสงสารคนที่เกรงกลัวพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์เองทรงรู้จักโครงร่างของเรา พระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นเพียงแต่ผงคลี ส่วนมนุษย์นั้นวันเวลาของเขาเหมือนหญ้า เขาเจริญขึ้นเหมือนดอกไม้ในทุ่งนา เมื่อลมพัดผ่านมันก็หายไป และสถานที่ของมันไม่รู้จักมันอีก แต่ความรักมั่นคงของพระองค์ของพระยาเวห์นั้นดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล ต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์ และความชอบธรรมของพระองค์ต่อหลานเหลน อีกตอนหนึ่งนะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่ 90 ได้บอกว่า ข้าแต่องค์เจ้านาย พระองค์ทรงเป็นที่พักพิงของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทุกชั่วชาติพันธุ์ ก่อนที่ภูเขาทั้งหลายเกิดขึ้นมา ก่อนที่พระองค์ทรงให้กำเนิดแผ่นดินโลกและพิภพ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล พระองค์ทรงให้มนุษย์กลับเป็นผงคลีและตรัสว่า มนุษย์เอ๋ยจงกลับเถิด เพราะพันปีในสายพระเนตรของพระองค์เป็นเหมือนวานนี้ซึ่งผ่านไปแล้ว หรือเหมือนยามเดียวในกลางคืน พระองค์ทรงเทการล่วงหลับบนเขาทั้งหลาย พวกเขาก็เหมือนหญ้าที่งอกขึ้นในเวลาเช้า ในเวลาเช้ามันบานออกและงอกขึ้น เมื่อเวลาเย็นก็ร่วงโรยและเหี่ยวไป อายุขัยของข้าพระองค์ทั้งหลายคือ 70 หรือหากแข็งแรงก็ถึง 80 แต่ช่วงชีวิตนั้นมีแต่ความลำบากและความเศร้าโศก ไม่ช้าก็สูญไป เพราะข้าพระองค์ก็จากไป ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนับวันของตน เพื่อพวกข้าพระองค์จะมีจิตใจที่มีปัญญา ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายอิ่ม ความรักมั่นคงของพระองค์ในเวลาเช้า เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้ร้องเพลงด้วยความชื่นบานยินดีตลอดวันเวลาของพวกข้าพระองค์ ขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยินดีให้มากวันเท่ากับที่พระองค์ ได้ทรงให้ข้าพระองค์ทุกข์ยากนั้น และให้มากปีเท่ากับที่พวกข้าพระองค์ประสบสิ่งร้าย ขอให้พระราชกิจของพระองค์ปรากฏแก่บรรดาผู้รับใช้ของพระองค์ และให้ความสง่างามของพระองค์ปรากฏแก่ลูกหลานของเขาทั้งหลาย ขอความโปรดปรานของพระองค์ องค์เจ้านายของข้าพระองค์ ทั้งหลายอยู่เหนือเหล่าข้าพระองค์ ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้เหนือข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงสถาปนาผลงานจากมือของข้าพระองค์ทั้งหลาย นี่คือพระวจนะของพระเจ้า นะครับ ที่พระเจ้าได้ทรงตรัสไว้ ชีวิต